เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนกับผม มื้อนี้ก็จะมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อบ้านสวน วันจันทร์ที่25พฤศจิกายน2567เมื่อวันศุกร์ลาวพัฒนา3ตัวมันออก497ล่างก็คือ94บน97ล่าง94เนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อบ้านสวนก็บ่ได้ลง2งวดนะพี่น้องเพิ่นบ่ว่างพี่น้องเพิ่นไปน้ำรถเกี่ยว เมื่อวานวันอาทิตย์เพิ่นก็มาเรียกตั้งเพิ่นมาใส่สิทธิ์ใส่เสียงเนาะพี่น้องเนาะเรียกสจ เพิ่นก็เลยได้หยุดเพิ่นไปน้ำรถเกี่ยว เพิ่นก็เลยได้กลับมาบ้าน FC ถ้ารัฐบาลไทยก็ลงไปแล้วเด้อพี่น้องเมื่อวานนี่ลงไปแล้ววันอาทิตย์ ของพ่อบ้านสวน FC ก็ถากันหลาย เพราะว่าเลขเพิ่นเข้า2งวดติดละเข้าล่าง2งวดติดแต่พี่น้องรัฐบาลไทยของพ่อบ้านสวน แต่มื้อนี้มาเบิ่งลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาพ่อบ้านสวน วันจันทร์25 67จันทร์25ลาวพัฒนา น้อยบ่พ่อเขียน สุดปัดเขียนสลัง พ่อบ้านสวนเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง บน ล่าง 6 6กับ2เลขวิ่ง6กับ2บ่มีตัวเน้น ส่วนจับคู่ จับคู่บนล่าง 62 64 68 69 21 24ว่ามันเขียน บ่ได้เขียนใส่กระดาษเด้เนาะคล้ายๆเขียนใส่ไม้ฝาเสละ ด้านหลังมัน25 29 8คู่พี่น้อง8คู่บนล่างนี่มี8คู่ มันมีตัวเน้นให้ได้บ่เขียนตัวเน้นให้ได้8คู่นี่ ก็มีเลข3ตัวอีก2คู่9 6 2 964มีเลข สามตัวอยู่สองคู่ ส่วนเลขสองตัวบ่มีตัวเน้นเลยพี่น้อง บ่มีตัวเน้นเลยแปดคู่นี่ เนาะพอเพิ่นบ่เน้นให้ก็คือบ่เน้นเนาะพี่น้องเนาะบ่ขีดบ่เน้นของเพิ่น ว่าเพิ่นบ่เน้นบ่เด่นมาให้ นะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อเดี๋ยวขีดทวน ลาวพัฒนาพ่อบ้านสวนวันจันทร์ที่25พฤศจิกายน2567นี่ พ่อเพิ่นให้วิ่ง6กับ2บ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่น จับคู่ก็บ่มีตัวเน้น62 64 68 69นี่21 24 29นี่ เอ้ย21 24 25 29นี่ บ่มีตัวเน้นเลย เลข8คู่ บนล่างไปกลับก็หลายอยู่ที่เนาะพี่น้องเนาะ
กางเกงในนี่
เลข3ตัวนี่962 964สองคู่สองหาง พี่น้องลายมือพ่อเพิ่น เขียนใส่หลังไม้ฟ้าเสลา วิ่ง6กับ2 62 64 68 69 21 24 25 29นี่เลข3ตัว962 964ตามนี้ได้พี่น้องนะ มีชื่อ เสียงเรียงน้ำพร้อมพ่อบ้านสวนได้พี่น้องได้ เอาตามนี้ครับผม มื้อแรก2 ทุ่มครึ่งโชคหมานสุผู้สุคนเรื่อยๆแห้งปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม